สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ ทางบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 23 ครับ เป็นวันหยุดของหลายๆ คนพี่น้อง ข้าราชการครับ ถือว่าได้พักผ่อนนะครับ อีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ค่อยลุยงานกันต่อครับ มื้อนี้ครับ ผมก็สิมาอัปเดตความคืบหน้าให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง พ่อเอกก็มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ครับ รถมาฮอดแล้ว ฟอร์จูเนอร์พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ความคืบหน้าว่าทีมหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ อันนี้ก็งานเฮาก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว บางส่วนแล้วพี่น้อง งานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ทั้งปูกระเบื้อง ทั้งเฮ็ดออฟฟิศใหม่นะครับ ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดงานแล้วก่อนนะครับ งานบุญกฐิน ก็ค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง อีกหนึ่งโครงการ ในช่วงนี้กำลังเตรียมงานกันครับ แม่ครัวเพิ่นกำลังเอาถ้วยเอาจานมาล้างนะครับ เตรียมงานกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ บรรยากาศหน้าบ้าน ลมหนาวก็มาเยือนแล้วพี่น้อง ย้านหนาวใส่หมอลำอยู่นี่ เมื่อคืนก็ลมแฮงพี่น้องครับ เมื่อคืนลมแฮง ตอนนี้ก็ลมบรรยากาศดีครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เบิ่งพี่น้อง นะครับ ทีมชาวบ้านหนองคูครับ เพิ่นก็มาซอยงานกันดีพี่น้อง ว่าเพิ่นสิตั้งกองบุญนะครับ อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ เบิ่งพี่น้อง สะอาดครับ ลงโตแฮงครับพี่น้อง ออฟฟิศใหม่ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เมื่อวานแม่บ้านมาทำความสะอาด มื้อนี้ก็ใช้งานได้แล้ว เห็น FC คอมเมนต์มาหลาย ว่าเป็นหยังคือบ่ติดแอร์ เพิ่นว่า ก็รอเบิ่ง รอแม่หน่อยเด้อพี่น้อง ต้องให้แม่หน่อยออกคำสั่งก่อน เฮาจั่งสิเฮ็ดได้ บ่แม่นเฮาสิติดสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อพี่น้อง ต้องให้เจ้าของบ้านเพิ่นสั่งมาก่อนนะครับ เดี๋ยวทีมงานเฮาเข้ามาเฮ็ดให้เลย บ่มีปัญหา มื้อเดียวก็แล้ว เพราะว่าแอร์สองตัวครับ นะครับ บรรยากาศบ้านน้องมื้อนี้ แล้วสิตัดภาพไปเบิ่งทางครัวครับ ทางครัว ทางแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันน้อนี่เนาะ ตัดภาพมาทางครัวพี่น้อง มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเตรียมงานแล้วมื้อนี้ พร้อมแล้วบ่มื้อนี้ พร้อมแล้วบ่ <laughs> ครับ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังมื้อนี้ เตรียมงานบ่มื้อนี้ ทำความสะอาด นี่ล่ะพี่น้อง นี่เตรียมงานอีกมื้อหนึ่งครับ เตรียมเตาแก๊ส ล้างถ้วยล้างจาน นี่ ล้างครัวมื้อนี้พี่น้อง <laughs> แล้วน้อยใจปะดาตินั่น โอ้ นี่พี่น้อง อย่างงามเลยครับ เอามาประกอบกันแล้ว อันนี้สิเป็นส่วนงานบุญกฐิน สิห้อยพี่น้อง ห้อยตามเต็นท์ครับ หญ้ายังงามอยู่พี่น้อง หญ้ายังเขียวงามอยู่ นี่ เริ่มเตรียมงานแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วมื้อนี้ แม่ครัวก็เริ่มทำความสะอาดแล้ว จะเตรียมพื้นที่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เตรียมงานแล้วครับ เตรียมงานแล้วพี่น้อง สิเริ่มกางเต็นท์พี่น้อง สิเริ่มกางเต็นท์ประมาณวัน น่าจะวันเสาร์มั้งนะครับ วันเสาร์ ประมาณวันที่ 25 นะครับ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตาม เดี๋ยวผมอัปเดตให้ได้เบิ่งกันเรื่อยๆ เพราะมื้องานก็ใกล้เข้ามาแล้ว ก็สิเตรียมพื้นที่นะครับ ในส่วนต่างๆ เตรียมโต๊ะ เตรียมเก้าอี้ มื้อนี้แม่ครัวเพิ่นก็มาล้างถ้วยล้างจานไว้ก่อนนะครับ เมื่อวานก็คั่วบักพริกนะครับ คั่วบักพริก คั่วข้าวคั่วไว้ นี่แหละพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม มีหยังคืบหน้า เดี๋ยวนาย ชาแนล อัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งครับ ขอเชิญชวนครับพี่น้องทางบ้านก็อยากมาทำบุญนะครับ อยากเดินทางมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็มาทำได้พี่น้องนะครับ เพราะมีต้นเงินอยู่นี่ อีกส่วนหนึ่ง คันพี่น้องมาบ่ได้ก็ทางออนไลน์พี่น้องครับ โอนทางออนไลน์ก็ได้ นี่ หรือว่าโอนนะครับ โอนให้พ่อช้างของเฮานะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเอามารวม นี่ รวมกับแม่น้อยอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีตกหล่นพี่น้อง เฮาสิเช็คทุกระบบนะครับ เช็คตามระบบที่พี่น้องโอนมา สถานที่ก็พร้อมนะครับ หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาเต็นท์มากางจักหลัง นะครับ บรรยากาศ พี่น้องมาซอยกันนะครับ มีงานมีหยังก็มาซอยกันครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีหยังคืบหน้าผมอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ